ส่องทะเบียนกระบะนักธุรกิจสาว ขนศาลาประดิษฐานมอบให้ไอ้ไข่ เด็กวัดเขาพระทอง ที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีนางสาว อัยวี สงวนนามสกุล อายุ ห้าสิบสอง ปี นักธุรกิจสาวชาวกรุงเทพมหานคร ขนศาลาทรงไทย แบบน็อกดาวน์ บรรทุกท้ายรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาว ทะเบียน บใบไม้รอเรือ หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง กำแพงเพชร เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อนำมามอบ ให้กับ พระมหาอาริยนันท์ อนันโท เจ้าอาวาสเขาพระทองใช้เป็นศาลาประดิษฐานรูปปั้นไอ้ไข่ เด็กวัดเขาพระทอง ให้ประชาชนได้กราบไหว้เพื่อความสิริมงคล และโชคลาภตามความเชื่อ ขอไหว้ได้รับ สอบถามนักธุรกิจสาวใจบุญบอกว่าก่อนหน้านี้มากราบไหว้ไอ้ไข่ เด็กวัดเขาพระทองและได้โชคได้ลาภ ที่สำคัญไอ้ไข่เด็กวัดเขาพระทอง เข้าวัดว่าอยากได้ศาลาหลังใหม่ จึงนำศาลาน็อกดาวน์มาถวาย อย่างไรก็ตามชาวบ้านที่ทราบข่าวว่ามีนักธุรกิจใจบุญนำศาลาทรงไทยมอบให้กับวัด เขาพระทองต่างเดินทางมาชื่นชมและมีน้ำใจ ความพร้อม กับไม่พลาดที่จะจดเลขทะเบียนรถกระบะ ที่บรรทุกศาลาทรงไทยมามอบให้กับวัดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคแทงหวยงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านถูกหวยซื้อทะเบียนรถ ที่บรรทุกพระพุทธรูปมามอบให้ที่วัดเขาพระทองจึงมีความหวังว่ารถกระบะคันนี้จะให้โชคลาภแก่ชาวบ้าน วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งนี้ทางวัด เขาพระทองกำหนดจัดพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขามอบถวายศาลาให้ไอ้ไข่ เด็กวัดเขาพระทองในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสี่ นี้ ตามมาตรการปกป้องการแพร่ระบาดไวรัส สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุข ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากแนวหน้า